เกี่ยวกับ engineer ที่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราว ที่ที่ลง field engineer จริง ๆ ที่ไหน
พอจบจากที่วังมดก็มาสมัครที่ สำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทนะคะก็ได้ออกแบบเขื่อนกับฝายน้ำล้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ทำไปได้อยู่พักก็ขอเขาออกต่างจังหวัดสมัยก่อนมันมี communist area นะคะคือเป็นเป็น
ค่ะ ก็จะมีพื้นที่สีแดง
ที่สีแดงใช่ค่ะมีสีแดงสีชมพูแล้วแต่เราจะเลือกไปถ้าพื้นที่สีแดงก็เบี้ยเลี้ยงสูงหน่อยอะไรเงี้ยก็ขอเขาก็ออกต่างจังหวัด
ค่ะ
เจ้านายเขาก็ไม่ให้ออกเพราะว่า สำนักงานรพชตอนนั้นมันมันเล็ก
ค่ะ
แล้วเขาก็เลย เขาก็เขาบอกเขามีโครงการที่จะสร้างตึกสำนักงานรพช สูงรู้สึกจะสิบสามชั้นถ้าจำไม่ผิดนะคะ
อือฮึอือฮึ
เขาก็บอกว่าจะให้เราเป็นคนคุมโครงการอันนี้
ค่ะ
ผู้รับเหมาก็ ประประมาณราคาได้ต่ำก็เลยได้งาน
อือฮึ ค่ะ
พอสร้างฐานรากแล้วก็เริ่มทำตอหม้อของตึกเนี่ยฮะ
ค่ะ
มันก็มีหลาย ประมาณยี่สิบกว่าต้นเนี่ยฮะ
อือฮึ
พอเขาถอดแบบออกมามันก็เป็นเป็นรูๆหมดสามารถมองเห็นเหล็กได้เลย
คือเทเทปูนไม่ได้มาตรฐาน
ใช่ค่ะเพราะเขาไม่มีเครื่องมือที่จะทำให้มันได้ถูกต้องให้ได้ได้ตามนั้นงานไม่ผ่านก็บอกว่าต้องทุบออกนะ
เท ค่ะ
ทุบทุบออกทั้งหมดสิบสามต้น
ค่ะ
เขาก็วิ่งเต้น จากสิบสามต้นเหลือสามต้น
อือฮึ
แล้วก็เราก็โดนเจ้านายเรียกเข้าไปว่าว่าหาว่าหัวแข็ง เราก็เลยเถียงกับเขาว่าแล้ว แล้วใบใบประกอบวิชาชีพของเราเนี่ยล่ะใครจะรับประกันถ้าตึกพังขึ้นมา
อือฮึ อือฮึ
ก็เลยแบบไม่ค่อยสบายใจแต่ว่า เขาก็ผ่านเพราะว่าเขาไปวิ่งเต้นกันมาแล้วเราก็เราก็ต้องปล่อยไปไงฮะ
ค่ะ
แล้วเจ้านายเขาก็บอกให้ยอมเซ็นไปเถอะจะได้ผ่านเงินจะเขาจะได้เบิกเงินงวดของเขาได้
อือฮึ ค่ะ
ก็เซ็นเรียบร้อยเขาก็พอเขาได้เงินแล้วเขาก็ ขับรถออฟเฟอร์ขับรถจะมาส่งให้ที่บ้านนะฮะแล้วก็พอถึงบ้านปั๊บเขาก็เปิดให้ช่องที่เขาเก็บของในรถนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ดึงซองออกมาแต่ว่าบนซองมันมีอะไรทับอยู่ไงฮะ <laughs> เราก็ว่าเอ๊ะชักไม่ค่อยดีแล้วสิใช่ป่ะเพราะว่า
อือฮึ
มันจะไม่ปลอดภัย
มันหมายถึงอะไร ถูกไหมคะ
นะฮะมันหมายถึงอะไร
ซอง แล้วก็มีปืนอยู่ข้างบน
ซองในซอง ในซองนั่นก็คืออาจจะมีเงินหรืออะไรแต่เราไม่รับเขาไงฮะ
อือฮึ ค่ะ
เราบอกเราเขาบอกก็เอาไปเถอะเราบอกเอาไปทำไม เพราะว่ามันเงินแค่นิดหน่อยเองเราก็อยากจะทำงานออกมาให้ได้ดีทำให้มันถูกต้องแต่ว่าถ้าคุณมาทำอย่างนี้แล้วมันก็
อือฮึ
งานมันก็ออกมาไม่ดีแล้วแล้วมันก็ไม่สนุกด้วย
อือฮึ
ก็เลยก็เลยลงจากรถได้ก็วิ่งมาหาพ่อก่อนเลยก็แล้วก็เผอิญ เรียนจบ เอ ยู เอ พอดีสิบสองคลาสเรียนเขาจนจบใช้ภาษาอังกฤษเรียนจนจบแล้วก็ได้
ค่ะ
ไอ ทเวนตี้ กำลังก็ละพอรู้ตัวเองชักไม่ค่อยดีแล้วไงฮะก็เลยไปดีกว่า
ไปดีกว่า
เลยคุณพ่อบอกเออไปเถอะเพราะว่าอยู่ที่นี่มันก็ไม่ปลอดภัยไงนะ ทั้งทั้งที่ว่ามันก็จะน่าไปด้วยดีแต่ว่ามันก็ไม่ปลอดภัยไงคะเพราะ
ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นจากประสบการณ์ที่ไม่สู้จะดีนักกับอาชีพของตัวเองที่เป็นวิศวะวิศวกรคุมงานในครั้งแรก
ค่ะค่ะ ใช่
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่พลิกชีวิตของเราให้ไปอยู่ที่อเมริกาเลย
ใช่ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ถึงได้มีผู้หญิงเก่งคนนี้คุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมสัมผัสได้ไหมคะว่าสุภาพสตรีที่นั่งคุยกับเราตลอด หนึ่งชั่วโมงอยู่ตรงนี้เนี่ย เราสัมผัสได้ด้วยหัวใจตรงนี้เลยค่ะว่า ความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตัวเองสามารถที่จะทำให้เรายืนหยัดอย่างเข้มแข็งในอาชีพนั้นๆของเรา เพราะฉะนั้นในฐานะที่เธอเป็นคนไทยคนหนึ่งต้องบอกว่าเราเองเราชื่นใจเหลือเกินที่มีคนไทยแบบนี้ แล้วเราล่ะคะเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศชาติในผืนแผ่นดินของเราเราได้ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ต่อประเทศชาติของเราบ้างแล้วหรือยังวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของรายการสุริวิภาค่ะคุณวาสนาศรีสรินทร์ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ในช่วงหน้าค่ะพลาดไม่ได้ค่ะในช่วง Exclusive กับสองพลอยค่ะสักครู่ค่ะ
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน Birds suddenly appear every time you are near, just like me, they long to be close to you.
ถามคำเดียวเลยสองพลอยแล้วก็คุณผู้ชมว่าแขกรับเชิญของรายการสุริวิภาคืนนี้เท่ไหม
ค่ะ
โอ้โหโกโกมากเท่มากคือ
เท่มาก เป็นผู้หญิงแกร่งอีกหนึ่งคน
อืม แล้วก็หนูคิดว่าอยู่แล้วปลอดภัย
เอ
<laughs> แน่นอน
อเอามาถึงเรื่อง Exclusive ของสองสาวบ้าง
ค่ะ
อืม
วันนี้นะคะมีเรื่องราวที่โอ้โหเจ๋งมากๆเลยนะคะก็ว่าได้เพราะว่าเอ่อสำหรับคนที่ชอบละครเวทีนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเราได้มีโอกาสไปบุกเบื้องหลังละคร
ค่ะ
อืม
เวทีเรื่องหนึ่งถือว่าเป็นเรื่องแห่งปีก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าจะมีศิษย์เก่านะคะจากคณะเอ่อ
อืม
อักษรศาสตร์เออ
ใช่แล้วค่ะอักษรศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะมาทุกรุ่นเลยค่ะ
ค่ะ
อยู่ในเวทีเดียวกัน
รวมตัวเลยนะ
อืมรวมตัวกันเลย
หมดเลยค่ะ
มาแบบว่าทำละครเวทีเรื่องหนึ่งขึ้นมานะคะ
ใช่
อือฮึ
แล้วก็
ค่ะ
ที่น่าตื่นเต้นนะคะก็เรามีไกด์พิเศษนะพาเรา
ไกด์พิเศษเจ๋งมากค่ะ
พาเราไปตะลุทระทระ
ถึงหลังเวที
เวทีถึงหลังเวทีเลย
ใช่แล้ว อ
นี่
อื
ืม
ม
งั้นไม่ต้องรอช้าคุณผู้ชมค่ะไปชมค่ะ
หอวังไปไหนคะเนี่ยคุณผู้ชมคะ หาไม่เจอเลยค่ะ เอาละค่ะ ในช่วง Exclusive ในวันนี้นะคะ หอวังนะคะ อาสานะคะ มาหาข้อมูลให้พลอยค่ะ แต่ว่าตอนนี้พลอยยังหาหอวังไม่เจอเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาหอวังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง Exclusive ในวันนี้กันดีกว่าค่ะ หอวังอยู่ไหนเนี่ย หอวัง
เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เอ้า มาทำอะไรอยู่ตรงนี้หอวัง
ก็นี่ไงมา
เดินหาตั้งนาน แล้วนี่อะไรเนี่ยหนังสือเต็มไปหมดเลย
พลอยมาทำการบ้านเก็บข้อมูลแต่ด้วยความที่รอพลอยนานเนี่ยนะ พลอยก็หลับไปสักงีบหนึ่ง
อ่า โอ้โห ก็ดูหนังสือเยอะขนาดนี้นี่มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ยไหนบอกว่าจะมา research ข้อมูล ไหนได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
นี่ไงข้อมูลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วที่สำคัญนะข้อมูลเกี่ยวกับนักประพันธ์หนึ่งท่านที่อยากจะบอกว่า
อ่า
ถ้าเธอไม่รู้จักเนี่ยเธอถือว่าเธอไม่ได้มีการเรียนหนังสือเกิดขึ้นของเธอ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วพลอยรู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใคร
แต่และเขาเนี่ยเป็นใคร
เขาคือวิลเลียมเชคสเปียร์นี่ไง
Oh really William Shakespeare
ยา
เคยนะเคยเคยดูเขาเรื่องอะไรโรมิโอและจูเลียต
ค่ะ
Oh, Romeo, Romeo.
Lady, by yonder blessed moon, I swear.
Swear by thy gracious self, which is the god of my idolatry.
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะคะเรื่องโรมิโอจูเลียตเนี่ยนะคะรัชกาลที่หกเนี่ยทรงเป็นผู้พระราชนิพนธ์แปลนะคะนอกจากนี้เนี่ยเอ่อเรื่องเวนิสเวนิสเนี่ยนะเป็นอันที่หลายๆคนเนี่ยรู้จักกัน
อืม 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 ผลงานเออ อ๋อ
อ่ะคุณรู้จักหรือเปล่า
ใช่ใช่มันมีประโยคเด็ด
มีประโยคอันนึงที่แบบว่าทุกคนเนี่ย
ภาษาอังกฤษเขาว่าไงนะภาษาอังกฤษ
เขาจำกันได้เยอะมากเลยนะคะนี่ก็คือ
อ่า
the quality of mercy is not strained the droplet as the gentle rain from heaven
ประโยคที่ว่านี้นะคะรัชกาลที่หกเนี่ยได้ทรงประพันธ์แปลความว่าอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินจ้า
เฮ้ยดูสวยงามพอเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยก็เพราะอยู่แล้ว
เพราะไหม เพราะมาก ใช่
แล้วพอเป็นภาษาไทยนี่ยิ่งเพราะกว่าเดิมอีก
อืม
มันเจ๋งตรงนี้แต่ที่สำคัญนะคะเวนิสเวนิสหรือโรมิโอจูเลียตเนี่ยไม่ได้มีแค่สองเรื่องนะคะที่วิลเลียมเชคสเปียร์เนี่ยเขาได้ประพันธ์แต่ว่ามีอีกหลายเรื่องมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่นะแฮมเล็ตแม็กเบธจูเลียสซีซ่าร์
อืม ค่ะ อ่า มีอะไรบ้าง
Midnight Summer Dreams แล้วก็อีกมากมายเพียบไปหมดเลย
โอ้ซึ่งเขาเอามาทำหลายอย่างเลยใช่ไหม
หลายอย่างเลยคุณไม่ว่าจะเป็นละครเวที
อ่า
หรือละครทีวีหรือว่าจะเป็นหนังหรือเป็นออเปร่าอะไรอย่างเงี้ยออกมาหมดเลย
โอ้โห เออ โอ้ค่ะซึ่งมันจะเกี่ยวเนื่องกับ Exclusive ของเราในวันนี้ค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราบุกมาถึงละครเวทีเรื่อง Macbeth ซึ่งคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั้น
อืม
รวมตัวกันค่ะ บรรดาศิษย์เก่าทั้งหลายแหละนะคะ มารวมตัวกันเพื่อ
อยู่ที่นี่
ใช่เพื่อมาทำละครเวทีเรื่องนี้กัน
ใช่แล้วค่ะ
น่าสนใจมากๆ แล้วก็เรายังมีไกด์พิเศษนะคะ พาเราทัวร์เบื้องหลังนั่นก็คือพี่อุ้มศิริยากรภูกเวศนั่นเองนะคะซึ่งพี่อุ้มน่าจะรอเราอยู่ข้างบนนะ
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเพราะว่าเขาน่าจะซ้อมอยู่ด้วยแหละ
อืม เราแอบไปดูเขาดีกว่า
ไป
ไป
นับแต่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จสู่สมรภูมิ ข้าได้เห็นพระนางลุกจากบรรทม สวมภูษาคลุมองค์ เปิดตู้พระสำอาง หยิบกระดาษออกมาม้วนพับ ทรงพระอักษรเขียนและอ่าน หลังจากนั้นจึงเสด็จกลับเข้าบรรทม กับท่านหรือกับใคร ไม่ได้ทั้งนั้น ข้าไม่มีพยานใดมายืนยัน
พี่อุ้มสวัสดีค่ะ
พี่อุ้มสวัสดีค่ะพี่อุ้ม
ผมก็นึกว่าสาวสวยที่ไหนมา
สวัสดี
ใช
สวัสดีค่
บอกว่าซ้อ
่พี่
ะ
มบท
อุ้มซ้อมอยู่เลยด้วย
ตายละอ๋อค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือพี่อุ้มศิริยากรภูกเวศนั่นเองค่ะ
กำลังซ้อม สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ะ
พี่อุ้มค่ะ
ะ
โอ้โห
โอ้โหถามก่อนเลยพี่อุ้มอันนี้คือซ้อมบทละครแม็กเบธหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โ
นี่ไง
<laughs> นี่
ห เป็นเรื่องที่เราแบบว่า
เตรียมมาอย่างดี
แบบไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนเลยเลยมาจากมาถามพี่อุ้มว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเม็ดเม็ดเบ็ดเนี่ยค่ะ
เรื่องแม็กเบธเนี่ย พูดถึงพูดถึงความดีความเลวในจิตใจของ
อืมอืม
อืม
มนุษย์คือมนุษย์โดยแท้แล้วเนี่ยคือมีทั้งความดีและความเลวอยู่ในตัวเอง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอำนาจฝ่ายชั่วร้ายอำนาจมืดเนี่ย
คุม
มีอิทธิพลเหนือ
อืม
เหนือจิตใจทำให้กระทำการอะไรบางอย่างใน
อ๋อค่ะ
ที่ ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะแต่ว่า
อืม
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยความรู้สึกผิดบาปในใจตัวเองอะก็จะทำให้คนคนนั้น พิพากษาแล้วก็ตัดสินตัวเองในที่สุด
คือจริงๆแล้วพอเราดูในหนังอย่างเงี้ย
อืม ใช่มันก็จะอีกอ่า
เราจะเห็นแค่เราจะเห็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะเราเราใช่เราไม่สามารถไปจับ
มิติเดียวมิติเดียวอ่า
ค่ะค่ะ
ต้องได้แต่ว่าพอมาเป็นละครเวทีเนี่ยเราสามารถเห็น movement ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรู้สึกได้จริง
อืม แล้วเสน่ห์ของละคร
อืม
ๆอืม
เวทีอะค่ะที่พี่อุ้มแบบว่าหลงไหลมันนะคะเสน่ห์มันคืออะไรอะคะ
คือมัน
เหมือนที่เราไปเมื่อกี้นี้
เป็นการทำงานเป็นเป็นทีมด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
จากวันแรกที่ไม่รู้จักกันเลยจนกระทั่งมาซ้อมด้วยกัน
ค่ะ
ค่อยๆตีความบทไปด้วยกันคืออันเนี้ยเป็นแม็กเบธในแบบของการตีความของของทีมนี้
เห็นพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยพลอยก็อยากจะเห็นการซ้อมของพี่ๆทุกๆท่านเพราะว่าพลอย
อืม
อืม
เชื่อว่าทุกคนนี้เต็มที่แล้วรุ่นใหญ่
ค่ะ
ใช
มากขนาดนี้เราก็
่
ขั้นเทพค่ะ
นะเทพ
เขาดูจาก
เป็นแบบ
มาก
พอถ้าฟังจากชื่อแล้วนี่
production เทพ
คือแต่ละคนนี่ master เป็นอาจารย์เป็น
โอ้โหเป็นครูทั้งนั้นเออ
อืม
everything
ใช่โอเคค่ะแล้วเดี๋ยวให้พี่อุ้มพาพวกเราไปดูเบื้องหลังกันดีกว่าเนาะโอเคพี่อุ้มขานำเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ได้เลยค่ะป่าพาชมโรงละครไปทางไหนดีไป
ทางไหนดีคะพี่อุ้ม
ลงทางไหนดีคะ
ไปไปดูห้องแต่งตัวไหม
ห้องแต่งตัวเย
ดีค่ะดีเลยค่ะ
ค่ะ
้
ครูฮันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอครูฮันต้องโปรเจกต์เสียงด้วย
พลอย
โอ้
นะคะ
คุณอานค่ะพลอยค่ะ
คุณพลอยครับ
ค่ะ
พลอยค่ะ
ทำไมคุณพูดอย่างนี้ในคอร์ทครับ
พูดพูดชัดมาก
เราบอกพูดเสียงธรรมดา
อ๋อให้พูดถึง
อ่
ไม่ต้อง
ขอโทษ
า
ไม่ต้องบีบเสียง
ครับคุณอมไม่ใช่ธรรมดาธรรมชาติ
อ๋อ
เสียง
ธรรมช
ธรรมช
ธรรมชา
าติ
าติ
ใช่
ติค่ะ
ค่ะ
ครับใช่ไหมทำไมว่าต้องเปลี่ยนเสียงสำหรับใครครับ
พลอยค่ะอย่างนี้ อ่ะ
ครูฮันส์ค่ะน้องๆ
Yeah.
อยากจะทราบว่าครูฮันส์ช่วยดูแลนักแสดงด้านไหนบ้างคะ
โอ้ตายละ ด้านในทุกอย่าง
ค่ะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ชัวร์สิครับ นักแสดงอยู่บนเวทีครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาเห็นเขาเองไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นครับ so ผมอยู่ข้างหน้าเวที
เออ
แล้วก็ผมต้องเป็นทุกอย่าง
คุม
ต้องเป็นคุณพ่อคุณครู คุณโค้ชเพื่อน
ค่ะ
บางทีนะครับในใจต้องเป็นเหมือนสามีที่ชอบชัวร์สิครับ
สามี
ถ้าคุณไม่ชอบนักแสดงอาจจะไม่รักในใจจริง ๆ คุณช่วยได้ยังไง The relationship ความสัมพันธ์นักแสดง and director จริง ๆ แล้วเป็นเรื่อง very very sensitive
ม
นะครับ
ใช่
ากมาก
and ถ้า
ค่ะ
มากมากมาก
ถ้าไว้ใจกันได้ ถ้าไว้ใจกันได้ ความสุข
ครูก็พูดทำให้นักแสดงทุกคนไม่ว่าจะบทเล็กบทน้อยแค่ไหนทุกคนก็
มีความสำค
มีความ
สำคัญ
ัญ
สำคัญแล้วก็มีรายละเอียดหมด ไม่ใช่เป็นแค่มาอยู่ในฉากอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมผมแชร์กับเพื่อนคุณนิดหน่อยไม่มีบทเล็ก
ไม่มีบทเล็ก
มีเท่านั้นนักแสดงที่มีใจเล็ก
อืม
นี่โอ้โห
โอ้โหอันนี้เป็น quote of the day เลยนะเนี่ย
Hail.